สวัสดีครับผมเชฟอ๊อฟและนี่คือ Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับ McCormick และวัตถุดิบปริศนาในวันนี้ก็คือ ว้าว McCormick Chilli Flakes นี่คือพริกป่นสีแดงสดที่จะช่วยเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับอาหารทุกจาน จัดจ้านทุกเมนูทั้งอาหารไทยและอาหารตะวันตกครับ อย่างเช่นเมนูในวันนี้บาร์บีคิวลาบซี่โครงแซ่บเริ่มจากผสมผงเครื่องเทศได้แก่พริกไทยผงปาปริก้า และ garlic powder ให้เข้ากันนำมาถูบนซี่โครงหมูที่นึ่งสุกแล้วให้ทั่ว เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ใส่ผงมะนาวข้าวคั่ว เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกป่น McCormick Chilli Flakes ที่มาพร้อมฝาเปิดแบบใหม่ Snap Tight Lid ช่วยคงความสดใหม่ หยิบใช้ง่าย มีชื่อ Chilli Flakes ที่ฝาเคี่ยวให้เข้ากันทำเป็นซอสลาบแซ่บแล้วนำมาทาบนซี่โครงหมู แล้วย่างให้หอมโรยเครื่องเทศเพื่อเพิ่มรสชาติ แค่มี McCormick Chilli Flakes ใช้น้อยเพิ่มรสชาติ คุ้มค่าทุกความอร่อย
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตรา McCormick